ถอดรหัสความลี้ลับแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท หลวงปู่เป็นพระเกจิอาจารย์ที่เปี่ยมด้วยเมตตา แต่เรื่องราวปาฏิหาริย์ของท่านยังถูกเล่าขานสืบต่อกันมา มาเจาะลึกบางส่วนของอภินิหารอันลี้ลับของท่าน ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งวิทยาคมเหนือธรรมชาติ หัวปีกลายเป็นกระต่าย บทพิสูจน์วิชาแก่องค์กรมหลวงชุมพร เรื่องราวนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นความศรัทธา ระหว่างพระเกจิผู้ทรงอภิญญา กับโอรสแห่งราชวงศ์จักรี พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ครั้งหนึ่ง กรมหลวงชุมพรได้เสด็จประพาสทางเรือมายังแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อมาถึงบริเวณหน้าวัดปากคลองมะขามเฒ่า ทรงทอดพระเนตรเห็นพระภิกษุหนุ่มรูปหนึ่ง คือหลวงปู่ศุข กำลังดูแลเด็กวัดที่กำลังกวาดลานวัดอยู่ใกล้กับดงกล้วยใหญ่ โดยความสนพระทัยในอากัปกิริยาของหลวงปู่ ท่านจึงรับสั่งให้จอดเรือเทียบท่าขณะนั้น หลวงปู่ได้เก็บหัวปีที่ถูกตัดทิ้งไว้เป็นกองขึ้นมาหลายหัว ท่านค่อยๆลูบคลำหัวปีเหล่านั้นอย่างพินิจพิเคราะห์ พร้อมกับบริกรรมคาถาด้วยเสียงแผ่วเบา ชั่วขณะหนึ่ง ท่ามกลางสายพระเนตรของกรมหลวงชุมพร และเหล่าข้าทาสบริพาร สิ่งมหัศจรรย์ก็ได้ปรากฏขึ้น หัวปีเหล่านั้นเริ่มบิดพลิ้ว คลี่คลายรูปร่าง และแล้วก็กลายร่างเป็นกระต่ายป่าสีน้ำตาล วิ่งกระโดดโลดเต้นไปมาอย่างมีชีวิตชีวา กระต่ายป่าตัวหนึ่งในฝูง ด้วยความซุกซน หรืออาจเป็นเพราะแรงบุญหนุนนำ ได้วิ่งตรงปรี่เข้ามาถึงบริเวณที่ประทับของกรมหลวงชุมพร เมื่อทรงยื่นพระหัตถ์ออกจะไปจับกระต่ายตัวนั้น ทันทีที่กระต่ายสัมผัสกับพระหัตถ์ มันก็พลันกลับกลายเป็นหัวปีดังเดิม อภินิหารครั้งนี้สร้างความประหลาดใจและความเลื่อมใสแก่กรมหลวงชุมพรเป็นอย่างยิ่ง พระองค์ทรงประจักษ์ในฤทธิเดชและอภิญญาของหลวงปู่ศุขโดยสิ้นสงสัย จึงทรงตัดสินพระทัยเสด็จขึ้นไปกราบนมัสการ และฝากตัวเป็นศิษย์ศึกษาวิชาอาคมจากหลวงปู่ศุขตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ปาฏิหาริย์ที่สอง เสกคนให้ตัวเล็กลงดุจตุ๊กตา วิชามายาศาสตร์ขั้นสูง เรื่องเล่านี้แสดงให้เห็นถึงความลึกล้ำในวิชาแปลงกายและมายาศาสตร์ของหลวงปู่ศุข ที่แม้แต่ตัวลูกศิษย์เองก็ยังยากที่จะหยั่งถึง มีอยู่ครั้งหนึ่ง ลูกศิษย์ของหลวงปู่ศุขท่านหนึ่ง ด้วยความอยากรู้อยากเห็นในวิชาของอาจารย์ ได้แอบไปด้อมๆมองๆ เวลาที่หลวงปู่ศุขกำลังบริกรรมคาถา ทำพิธีบางอย่าง หลวงปู่ศุขทรงทราบด้วยญาณจึงตรัสเรียกลูกศิษย์นั้นมาใกล้ๆ จากนั้นหลวงปู่ได้ใช้ฝ่ามือลูบไล้ไปทั่วร่างของศิษย์พร้อมกับท่องคาถาอันศักดิ์สิทธิ์ ไม่นานนัก ร่างกายของศิษย์ผู้นั้นก็เริ่มย่อตัวเล็กลงเรื่อยๆ เล็กลงเรื่อยๆ จนเหลือขนาดเท่าตุ๊กตาตัวน้อย ศิษย์ผู้นั้นอยู่ในสภาพที่ตัวเล็กจิ๋ว ขยับเขยื้อนไม่ได้ ได้แต่ยืนอึ้งตะลึงอยู่ตรงหน้าหลวงปู่ เมื่อศิษย์ได้สำนึกผิด และกราบนมัสการขอขมา หลวงปู่ศุขก็ใช้มือลูบอีกครั้ง ร่างกายของศิษย์ผู้นั้นก็กลับคืนสู่สภาพปกติในพริบตา เหตุการณ์นี้ทำให้ศิษย์ผู้นั้นเกิดความยำเกรงในวิชาอาคมของหลวงปู่ศุขเป็นอย่างมาก และไม่กล้าลองดีอีกเลย วิชาคงกระพันชาตรีตะกรุดใต้น้ำ หลวงปู่ศุขท่านขึ้นชื่อเรื่องวิชาคงกระพันชาตรี และมักจะทดสอบวิชาของท่านด้วยวิธีที่แปลกพิสดาร ในวันที่มีการปลุกเสกวัตถุมงคล โดยเฉพาะตะกรุด หลวงปู่ศุขมักจะนำตะกรุดที่ลงอักขระและปลุกเสกแล้วไปจมน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลเชี่ยว ท่านจะทิ้งตะกรุดลงไปในแม่น้ำ และผู้ที่ต้องการจะรับตะกรุดจะต้องดำน้ำลงไปเพื่อเก็บด้วยตนเอง สิ่งที่น่าอัศจรรย์คือ ตะกรุดเหล่านี้จะไม่จมน้ำ แต่จะลอยวนอยู่ใต้น้ำ หรือไม่ก็มีแสงเรืองรองออกมาจากใต้น้ำ ทำให้ผู้ศรัทธาสามารถมองเห็นและเก็บขึ้นมาได้โดยง่าย ผู้ที่ได้รับตะกรุดจากหลวงปู่ศุขโดยตรง มักจะมีประสบการณ์รอดพ้นจากภยันอันตรายต่างๆอย่างเหลือเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นคมสาตา หรืออุบัติเหตุร้ายแรง ทำให้ตะกรุดของหลวงปู่ศุขเป็นที่ต้องการและหวงแหนอย่างยิ่ง จนราคาพุ่งสูงอย่างมหาศาลในปัจจุบัน 4. ล่องหนหายตัว เมตตาเพื่อสันติ แม้หลวงปู่ศุขจะเป็นที่เคารพศรัทธา แต่ก็มีผู้คนจำนวนมากที่ต้องการพบท่านเพื่อขอวิชาและของขลัง จนบางครั้งก็มากจนเกินกำลังที่ท่านจะรับไหว ในสถานการณ์เช่นนี้ หลวงปู่ศุขมักจะแสดงอภินิหาร ล่องหนหายตัวไปอย่างเงียบเชียบ เล่ากันว่าในวันที่ผู้คนหลั่งไหลมาแน่นวัดจนท่านไม่สามารถปลีกวิเวกได้ หลวงปู่ศุขจะเพียงแค่นั่งนิ่งๆในกุฏิ แล้วจู่ๆร่างของท่านก็ค่อยๆเลือนหายไป ต่อหน้าต่อตาผู้ที่เฝ้ารอคอย หรือบางครั้งก็เพียงแค่หันหลังกลับไป ผู้ที่มองอยู่ก็ไม่เห็นท่านอีกต่อไป การล่องหนหายตัวนี้ไม่ใช่เพื่อหลีกหนีความรับผิดชอบ แต่เป็นกุศโลบายที่ท่านใช้เพื่อรักษาความสงบภายใน หรือเพื่อการประวิงเวลาให้ท่านได้พักผ่อน หรืออาจจะไปประกอบกิจอื่นที่เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม โดยไม่ต้องการให้ใครมารบกวน 5. ปราบผีปอบและสิ่งลี้ลับ พุทธานุภาพคุ้มครอง แม้ว่าหลวงปู่ศุขจะเป็นที่รู้จักจากวิชาคงกระพันชาตรีและเมตตามหานิยม แต่ท่านก็มีชื่อเสียงอย่างมากในการปราบผู้ผีปีศาจและคุณไสยด้วยพุทธานุภาพอันแกร่งกล้า เรื่องเล่าเกี่ยวกับการปราบผีปอบของท่านเป็นที่โจษจันไปทั่ว ครั้งหนึ่ง ชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงต้องประสบกับความเดือดร้อนอย่างหนักจากการอาละวาดของผีปอบที่เข้าสิงผู้คนทำให้ล้มป่วยและเสียชีวิตไปหลายราย สร้างความหวาดกลัวไปทั่วหมู่บ้าน เมื่อหมดหนทาง ชาวบ้านจึงรวมตัวกันขอความเมตตาจากหลวงปู่ศุขให้ไปช่วยขจัดปัดเป่า หลวงปู่ศุขไม่ได้ปฏิเสธ ท่านรับปากที่จะช่วยเหลือ เมื่อไปถึงบ้านที่เกิดเหตุ ท่านก็ได้นั่งสมาธิและบริกรรมคาถา จากนั้นได้ใช้ไม้เท้าเคาะลงบนพื้นดิน พร้อมกับกล่าววาจาศักดิ์สิทธิ์ ไม่นานนัก ร่างของผู้ที่ถูกผีปอบเข้าสิง ก็เริ่มดิ้นทุรนทุราย แสดงอาการไม่เป็นปกติ และมีเสียงแปลกๆดังขึ้นในลำคอ หลวงปู่ศุขได้เพ่งกระแสจิต และบริกรรมคาถาขับไล่ผีปอบตนนั้น ไม่สามารถทนต่อกระแสพุทธานุภาพของท่านได้ จึงยอมจำนนและออกจากร่างของชาวบ้านผู้นั้นในที่สุด หลังจากนั้นชาวบ้านคนดังกล่าวก็ฟื้นคืนสติและหายจากอาการเจ็บป่วยทันที เหตุการณ์นี้สร้างความเลื่อมใสแก่ชาวบ้านเป็นอย่างยิ่ง ทำให้ชื่อเสียงของหลวงปู่ศุขในการปราบผีปอบแพร่ขยายไปไกล และผู้คนต่างเชื่อมั่นในอานุภาพแห่งพระเวทของท่าน 6. เสกหมากแห้งเป็นแมงภู่ เมตตามหานิยม นอกจากวิชาคงกระพันแล้ว หลวงปู่ศุขยังเชี่ยวชาญในวิชาเมตตามหานิยม และยังมีเรื่องเล่าถึงการเสกหมากแห้งให้กลายเป็นแมงภู่ ซึ่งเป็นเครื่องรางของขลังที่ขึ้นชื่อเรื่องเมตตาและโชคลาภ ครั้งหนึ่ง มีลูกศิษย์คนหนึ่งมาขอเครื่องรางจากหลวงปู่ศุขเพื่อใช้ในการค้าขายและเสริมเมตตา หลวงปู่ศุขจึงได้หยิบหมากแห้งที่วางอยู่บนพานออกมาหลายเม็ด ท่านได้นำหมากแห้งเหล่านั้นมาวางไว้บนฝ่ามือ พร้อมกับบริกรรมคาถาและเป่าพรวดลงไป ในชั่วพริบตา สิ่งมหัศจรรย์ก็ได้เกิดขึ้น หมากแห้งเหล่านั้นเริ่มขยับเขยื้อน แล้วค่อยๆเปลี่ยนรูปร่างเป็นแมงภู่ตัวสีดำเงางาม มันกระพือปีกส่งเสียงหึ่งหึ่งบินวนอยู่รอบๆฝ่ามือของหลวงปู่ หลังจากนั้นหลวงปู่ศุขก็ใช้มือปัดเบาๆ แมงภู่เหล่านั้นก็กลับคืนสู่สภาพหมากแห้งดังเดิม และท่านก็ได้มอบหมากเหล่านั้นให้แก่ศิษย์ไปหมากแห้งก็ได้ผ่านการเสกให้เป็นแมงภู่จากหลวงปู่ศุขนี้กลายเป็นเครื่องรางที่ลูกศิษย์นำไปบูชา และต่างก็ประสบความสำเร็จในกิจการค้าขาย มีผู้คนเมตตาเอ็นดูทำให้กิจการเจริญรุ่งเรืองอย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องราวนี้แสดงให้เห็นถึงความลึกล้ำในวิชาเมตตาของหลวงปู่ศุขที่สามารถเสกสิ่งของธรรมดาให้มีอานุภาพพิเศษขึ้นมาได้ 7. ย่นระยะทาง การเดินทางเหนือมิติ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องเล่าแสดงถึงอภินิหารอันเหลือเชื่อของหลวงปู่ศุข คือความสามารถในการย่นระยะทาง หรือการเดินทางที่รวดเร็วเหนือจินตนาการ มีอยู่ครั้งหนึ่ง มีพระรูปหนึ่งจากต่างจังหวัด ต้องการมาขอความรู้และกราบหลวงปู่ศุขที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า แต่ระยะทางนั้นห่างไกล และต้องใช้เวลาเดินทางหลายวัน เมื่อพระรูปนั้นเดินทางมาถึงวัด ก็ได้พบกับหลวงปู่ศุข ได้เล่าถึงความยากลำบากในการเดินทางมาให้ท่านฟัง หลวงปู่ได้แต่ยิ้มอย่างเมตตาและกล่าวว่า ถ้าเดินทางมาแล้วลำบากอย่างนี้ คราวหน้าอาตมาจะช่วยให้มาถึงได้เร็วขึ้น ต่อมาพระรูปนั้นมีธุระต้องกลับไปยังวัดของท่านที่อยู่ห่างไกลออกไปอีกครั้ง หลวงปู่ศุขได้มอบจีวรเก่าๆผืนหนึ่งให้ไป และบอกว่า จงจับชายผ้าผืนนี้ไว้ให้มั่น แล้วหลับตาลง พระรูปนั้นปฏิบัติตาม เมื่อลืมตาขึ้นมาอีกครั้งก็พบว่าตนเองได้มาปรากฏอยู่หน้าประตูวัดของตนเองแล้ว ทั้งๆที่เมื่อครู่ยังอยู่หน้าวัดปากคลองมะขามเฒ่า อภินิหารการย่นระยะทางนี้เป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้ แสดงให้เห็นถึงพลังจิตอันแก่กล้าของหลวงปู่ศุขที่สามารถควบคุมมิติเวลาและสถานที่ได้ดั่งใจนึก นับเป็นความลี้ลับที่ยังคงสร้างความประหลาดใจและศรัทธาแก่ผู้ที่ได้ยินเรื่องราวนี้ 8. กำแพงแก้ว คุ้มกันภัยด้วยญาณบารมี เรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงพลังจิตอันแกร่งกล้าของหลวงปู่ศุขที่สามารถสร้างกำแพงแก้ว หรือเกราะคุ้มกันภัยที่มองไม่เห็นได้จริง มีอยู่ครั้งหนึ่ง มีกลุ่มโจรผู้ร้ายที่ทราบเกียรติศักดิ์และความศักดิ์สิทธิ์ของวัดปากคลองมะขามเฒ่า และหมายจะเข้ามาขโมยของมีค่าภายในวัด ในยามวิกาลกลุ่มโจรได้พยายามบุกรุกเข้ามา แต่เมื่อพวกเขาใกล้จะถึงบริเวณเขตพุทธาวาสของวัด ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็นคอยขัดขวาง เล่ากันว่า โจรเหล่านั้นไม่สามารถก้าวเท้าเข้าไปในบริเวณวัดได้ ราวกับว่ามีกำแพงที่มองไม่เห็นกั้นอยู่ พวกเขาลองพยายามอยู่หลายครั้ง ทั้งวิ่งชน ผลักดัน หรือแม้แต่ใช้กำลัง แต่ก็ไม่สามารถฝ่าเข้าไปได้ บางก็รู้สึกเหมือนมีพลังบางอย่างผลักออกมา บางก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมาบีบรัดตัวจนขยับไม่ได้ ในที่สุด โจรเหล่านั้นก็ต้องล่าถอยไปด้วยความหวาดกลัวและงุนงง ในรุ่งเช้า เมื่อชาวบ้านและพระลูกวัดพบร่องรอยความพยายามบุกรุกของโจร ก็ต่างเล่าลือกันไปถึงอานุภาพของหลวงปู่ศุขที่สร้างกำแพงแก้วทิพย์ขึ้นมาเพื่อปกป้องวัดด้วยพลังญาณบารมีของท่าน เหตุการณ์นี้ทำให้ผู้คนยิ่งเพิ่มความศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ และตระหนักว่าท่านสามารถปกป้องคุ้มภัยศิษย์และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างแท้จริง 9. น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์รักษาโรคภัยไข้เจ็บ หลวงปู่ศุขไม่เพียงแต่มีอภินิหารด้านวิทยาคม แต่ท่านยังขึ้นชื่อเรื่องน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีคุณวิเศษในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ในสมัยนั้นการแพทย์ยังไม่เจริญเท่าปัจจุบัน เมื่อชาวบ้านเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงที่ไม่สามารถหาสาเหตุได้ หรือรักษากับแพทย์แผนปัจจุบันได้ มักจะเดินทางมาขอความเมตตาจากหลวงปู่ศุข ท่านจะนำน้ำสะอาดมาทำพิธีกรรมบริกรรมคาถา ปลุกเสกให้น้ำนั้นมีพุทธานุภาพ จากนั้นก็จะประพรมน้ำมนต์ให้แก่ผู้ที่เจ็บป่วย หรือบางครั้งก็ให้ผู้ป่วยนำไปดื่มกิน มีผู้ป่วยหลายรายที่มาหาหลวงปู่ศุขด้วยอาการเจ็บป่วยหนัก ทั้งโรคเรื้อรัง หรือแม้แต่โรคที่หมอแผนปัจจุบันก็หมดหนทางรักษา แต่หลังจากได้รับน้ำมนต์จากหลวงปู่ศุข อาการเจ็บป่วยก็ได้หายไป บางรายที่ถูกคุณไสยหรือมนต์ดำทำร้ายมาก็สามารถหายจากอาการผิดปกติได้ด้วยมนต์ของท่าน เรื่องราวเหล่านี้ถูกเล่าขานเป็นปากต่อปาก ทำให้ชื่อเสียงของหลวงปู่ศุขในฐานะพระหมอ ผู้เปี่ยมด้วยเมตตา และอภิญญาแพร่หลายไปทั่ว ท่ามกลางความเจ็บป่วยและความสิ้นหวัง น้ำมนต์ของท่านจึงเป็นที่พึ่งทางใจ และทางกายของชาวบ้านอย่างแท้จริง 10. การดับเทียนด้วยมนต์ พลังจิตควบคุมธาตุ หนึ่งในอภินิหารที่แสดงถึงพลังจิตอันแกร่งกล้าของหลวงปู่ศุข คือความสามารถในการดับเทียนด้วยการบริกรรมคาถาโดยไม่ต้องใช้มือหรือลมปากเป่า เพียงแค่เพ่งกระแสจิตและบริกรรมคาถา โดยเสียงที่แผ่วเบา ไม่นานนัก เปลวไฟก็ค่อยๆหรี่ลง และดับมอดไปเองอย่างน่าอัศจรรย์ ท่ามกลางความตกตะลึงของผู้ที่ได้พบเห็นเหตุการณ์ ปาฏิหาริย์นี้แสดงให้เห็นถึงอำนาจจิตของหลวงปู่ศุข ที่สามารถควบคุมธาตุต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นธาตุไฟหรือธาตุลม การดับเทียนด้วยมนต์ไม่ใช่เป็นเพียงอภินิหารที่น่าทึ่ง แต่เป็นเครื่องยืนยันถึงความลึกซึ้งในญาณและวิชาอาคมที่ท่านได้ฝึกฝนมาอย่างยาวนาน และเข้าถึงแก่นแท้ของวิชาอย่างแท้จริง สะเดาะกุญแจ วิชาที่เหนือกว่าโจร เรื่องราวนี้เป็นเรื่องเล่าขานในหมู่ศิษย์ว่า หลวงปู่ศุขท่านมีวิชาที่สามารถสะเดาะกุญแจได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ลูกกุญแจหรือแม้แต่สัมผัส ครั้งหนึ่ง มีโจรผู้ร้ายกลุ่มหนึ่งพยายามบุกเข้าไปในบ้านของคหบดีผู้มั่งคั่งรายหนึ่ง ซึ่งได้ปิดประตูใส่กุญแจไว้อย่างแน่นหนา โจรพยายามงัดแงะกุญแจอยู่นานก็ไม่สำเร็จ จึงได้นึกถึงวิชาของหลวงปู่ศุขที่เลื่องชื่อเรื่องความสามารถเหนือธรรมชาติ เมื่อโจรกลับไปที่รัง ได้ลองทำตามคำแนะนำบางอย่างที่เคยได้ยินมาเกี่ยวกับการสะเดาะกุญแจ ด้วยพลังจิตของพระเกจิอาจารย์ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่การใช้มนต์ดำ แต่เป็นวิชาที่ต้องใช้สมาธิและญาณบารมี ทันใดนั้น กุญแจที่ล็อกประตูบ้านคหบดีก็ได้ดีดดังออกอย่างน่าเหลือเชื่อ สิ่งมหัศจรรย์ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เมื่อโจรเข้าไปในบ้าน พวกเขากลับไม่สามารถหยิบจับทรัพย์สินใดๆได้เลย ราวกับมีพลังงานบางอย่างคอยป้องกันไว้ หรือบางทีทรัพย์สินเหล่านั้นก็เลือนหายไปต่อหน้าต่อตา บางก็ว่าเมื่อสัมผัสแล้วของเหล่านั้นกลับกลายเป็นดินหรือหินในชั่วขณะหนึ่ง เรื่องราวนี้ทำให้โจรกลุ่มนั้นเกิดความหวาดกลัวและสำนึกผิด พวกเขาจึงกลับตัวกลับใจและนำทรัพย์สินที่เกือบจะขโมยได้กลับไปคืนเจ้าของในที่สุด และบางรายถึงกลับมาขอบวชเพื่อศึกษาธรรมะจากหลวงปู่ศุข ปาฏิหาริย์นี้แสดงให้เห็นว่าวิชาของหลวงปู่นั้นไม่ได้ใช้การทำลายหรือลักขโมย แต่เป็นการแสดงฤทธิ์เพื่อให้ผู้ที่กระทำผิดได้เห็นอานุภาพแห่งธรรม และกลับตัวกลับใจสู่เส้นทางที่ถูกต้อง เสกปลาให้ว่ายทวนน้ำ อภิญญาควบคุมธรรมชาติ นี่คือเรื่องเล่าที่แสดงถึงอานุภาพของหลวงปู่ศุขในการควบคุมสิ่งมีชีวิตและธรรมชาติได้อย่างน่าทึ่ง ในสมัยที่หลวงปู่ยังคงธุดงค์และจำพรรษาอยู่ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า มีชาวบ้านพายเรือหาปลาในแม่น้ำเจ้าพระยาผ่านหน้าวัดอยู่เป็นประจำ วันหนึ่ง ขณะที่ชาวบ้านกำลังพายเรือกลับบ้าน พร้อมกับปลาที่จับได้เต็มลำ หลวงปู่ศุขได้เห็นเข้า จึงเอ่ยทักทายและขอปลาจากชาวบ้านเหล่านั้น เมื่อได้ปลามาแล้ว หลวงปู่ได้หยิบปลาตัวหนึ่งขึ้นมา วางบนฝ่ามือ ท่านได้บริกรรมคาถาพร้อมกับลูบไล้ไปบนตัวปลาเบาๆ จากนั้นก็โยนปลาตัวนั้นลงในแม่น้ำต่อหน้าต่อตาชาวบ้าน แล้วลูกศิษย์ที่ยืนดูอยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นสร้างความตกตะลึงแก่ทุกคน เพราะปลาตัวนั้นไม่ได้ว่ายตามกระแสน้ำลงไป เหมือนปลาทั่วไป แต่กลับว่ายทวนกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากขึ้นไปอย่างรวดเร็ว แล้วว่ายหายลับไปในที่สุด ปาฏิหาริย์นี้แสดงให้เห็นถึงอำนาจจิตอันแกร่งกล้าของหลวงปู่ศุขที่สามารถแผ่เมตตาและควบคุมธาตุต่างๆ รวมถึงสิ่งมีชีวิตให้เป็นไปตามปรารถนาของท่านได้ เป็นเครื่องยืนยันถึงการเป็นพระอริยสงฆ์ผู้ทรงอภิญญาอย่างแท้จริง 13 ผ้าประเจียดและตะกรุด แคล้วคลาดจากภัยสงคราม แม้ว่าหลวงปู่ศุขจะมรณภาพไปก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง แต่วัตถุมงคลของท่านโดยเฉพาะผ้ายันและตะกรุดได้แสดงอานุภาพอย่างน่าอัศจรรย์ในการคุ้มครองทหารกล้าและผู้คนในยามสงคราม ในยุคสงครามอินโดจีนและสงครามโลกครั้งที่สอง ทหารไทยจำนวนมากที่ต้องออกรบ มักจะแสวงหาวัตถุมงคลจากพระเกจิอาจารย์ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและเครื่องคุ้มครอง โดยเฉพาะผ้าประเจียด ผ้าลงยันต์และตะกรุดของหลวงปู่ศุขเป็นที่ต้องการอย่างมาก มีเรื่องเล่าจากทหารผ่านศึกหลายท่านที่รอดชีวิตจากสมรภูมิได้อย่างปาฏิหาริย์ ทั้งที่ถูกยิง ถูกระเบิด หรืออยู่ในสถานการณ์ที่คับขัน แต่คมกระสุนหรือสะเก็ดระเบิดกลับไม่สามารถทำอันตรายพวกเขาได้ บ้างก็รอดพ้นมาได้ เพราะเชื่อว่าพุทธคุณจากวัตถุมงคลของหลวงปู่ศุขที่แขวนติดตัวไว้นั้นได้ช่วยปกป้องคุ้มครองภัยให้ 14 ปลุกเสกวัตถุมงคลกลางอากาศ ปาฏิหาริย์เรื่องนี้เป็นที่กล่าวขานกันในหมู่ศิษย์และผู้ที่เคารพศรัทธาหลวงปู่ศุข ถึงความอัศจรรย์ของท่านที่สามารถปลุกเสกวัตถุมงคลกลางอากาศได้อย่างไม่น่าเชื่อ เรื่องราวเกิดขึ้นครั้งหนึ่ง เมื่อมีการจัดพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า มีผู้คนจากทั่วสารทิศเดินทางมาร่วมงานอย่างเนืองแน่น ในวันประกอบพิธี พลังจิตของหลวงปู่ศุขแผ่ซ่านไปทั่วบริเวณงาน บรรยากาศเต็มไปด้วยความขลังและความศักดิ์สิทธิ์ ท่านนั่งปกบริกรรมคาถาอยู่หน้าวัตถุมงคลที่จัดวางไว้อย่างมากมาย ทั้งพระเครื่อง เครื่องรางของขลังต่างๆ เมื่อถึงเวลาอันเป็นมงคลที่หลวงปู่จะเริ่มปลุกเสก สิ่งที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อนก็ได้เกิดขึ้น ขณะที่หลวงปู่ศุขกำลังบริกรรมคาถาอย่างสงบนิ่งนั้น ปรากฏว่าวัตถุมงคลที่อยู่บนพานหลายชิ้นได้ลอยขึ้นจากพานช้าๆ คล้ายกับมีพลังงานบางอย่างยกขึ้นมา และลอยวนเวียนอยู่กลางอากาศเหนือศีรษะของหลวงปู่ศุขนั่นเอง ทำให้ผู้ที่อยู่ในพิธีต่างตกตะลึง และเฝ้าดูด้วยความศรัทธาปนเลื่อมใสในพลังจิตของท่าน บางคนถึงกับกลั้นหายใจด้วยความประหลาดใจ วัตถุมงคลเหล่านั้นลอยอยู่กลางอากาศชั่วระยะเวลาหนึ่ง ราวกับได้รับพลังงานศักดิ์สิทธิ์จากหลวงปู่โดยตรง ก่อนที่จะค่อยๆ วนกลับมาวางอยู่บนพานดังเดิม เหตุการณ์นี้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของสาธุชนจำนวนมากที่อยู่ในพิธี และกลายเป็นเรื่องเล่าถึงปาฏิหาริย์อันยิ่งใหญ่ของหลวงปู่ศุข ที่แสดงให้เห็นถึงอำนาจจิตที่เหนือโลก ท่านสามารถควบคุมและชักนำพลังงานเหนือธรรมชาติให้เกิดปาฏิหาริย์ได้อย่างแท้จริง ปาฏิหาริย์จากการปลุกเสกวัตถุมงคลกลางอากาศนี้ เป็นหนึ่งในหลักฐานสำคัญที่ยืนยันถึงความไม่ธรรมดาของหลวงปู่ศุข ณ วัดปากคลองมะขามเฒ่า ท่านคือพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมแกร่งกล้า เป็นที่พึ่งพาทางใจของเหล่าผู้ชนจนถึงปัจจุบัน และเรื่องราวปาฏิหาริย์ของท่านยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันมาไม่รู้จบ สะท้อนถึงแรงศรัทธาอันไม่เสื่อมคลายที่มีต่อเทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาองค์นี้